ตำรวจพัทยา รวบทันควัน เจ้าช้างน้อยบุกลักทรัพย์นักธุรกิจสาวออสซี่ มูลค่าเฉียด 4 ล้านบาท ร้อยตำรวจโทอมรเทพ เพชรทิม รองสารวัตร สอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปลักทรัพย์สิน นักธุรกิจชาวต่างชาติ ภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ซอย 5 พระตำหนัก พัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี ก่อนประสานชุดสืบสวน ตำรวจท่องเที่ยว และศูนย์พิสูจน์หลักฐานเขต 2 ชลบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมหรู ย่านเขาพระตำหนักภายในห้องพักชั้นล่างเลขที่ 158 พบนางสาวแอนนี่ นามสมมุติ อายุ 40 ปี ชาวออสเตรเลีย นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สภาพห้องที่คนร้ายได้บุกเข้ามารื้อค้น ข้าวของกระจัดกระจาย ตรวจสอบพบว่าคนร้ายได้เข้าจากประตูหลังห้อง เข้ามาก่อเหตุขโมยทรัพย์สินหลายรายการ ประกอบด้วยนาฬิกา ยี่ห้อโรเล็ก 1 เรือน นาฬิกายี่ห้อคาเทีย 1 เรือน กำไลข้อมือ ยี่ห้อคาเทีย 2 วง สร้อยคอทองคำ2 เส้น แหวนทองคำ1 วง ต่างหูทองคำ1 คู่ และเครื่องเพชร มูลค่ารวมกว่า 3.5 ล้านบาท หลบหนีไปอย่างลอยนวล ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจึงทำการตรวจเก็บรายนิ้วมือแฝงของคนร้ายตามขอบประตูและจุดต่างๆ นางสาวแอนนี่ผู้เสียหายแจ้งว่า เมื่อคืนลอยกระทงได้พาลูกๆและครอบครัว ไปตากอากาศพักผ่อนที่บ้านพูนวิลล่า ย่านบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จนกระทั่งช่วงสายวันนี้เดินทางกลับมาที่คอนโด เมื่อเปิดห้องเข้าไปถึงกับตกใจสุดขีด เพราะทรัพย์สินที่เก็บไว้ในลิ้นชักภายในห้องหายไป ต่อมาชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในคอนโด พบว่าคนร้ายเป็นชาย คาดว่าอายุไม่เกิน 18 ปี แต่งกายสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นลายสีรุ้งใส่รองเท้าแตะ สะพายกระเป๋าเป้สีดำแบกของหุ้มด้วยผ้าสีฟ้าเดินผ่านเข้ามาประตูทางเข้าข้างคอนโด จากนั้นเดินลัดเลาะหาทรัพย์สินบริเวณหลังห้องลูกบ้านชั้นล่างแทบทุกห้อง เมื่อถึงห้องเกิดเหตุคนร้ายเห็นว่าไม่มีใครอยู่ จึงได้เขย่าประตูกระจกด้านหลังห้องพักแล้วเข้าประตูไปกวาดทรัพย์สินหลบหนีไป หลังเกิดเหตุพันตำรวจโทชัยณรงค์ จิตสุนทร สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทยานำกำลังชุดสืบสวนและตำรวจท่องเที่ยวพัทยา ติดตามจับกุมตัวเด็กชายช้างน้อย นามสมมุติ อายุ 14 ปี สัญชาติลาว เยาวชนผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ ตรวจค้นพบของกลาง เครื่องประดับยี่ห้อหรู มูลค่ากว่า 3.5 ล้านบาท ซึ่งเป็นของผู้เสียหายได้อย่างครบถ้วน ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสัมภาระจึงควบคุมตัวมาสอบสวน พร้อมประสานพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บ DNA ประกอบหลักฐานในการดำเนินคดี โดยมีนางสาวแอนนี่ นักธุรกิจสาวเดินทางมาตรวจสอบทรัพย์สินด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมตำรวจชุดจับกุมเพียงไม่กี่ชั่วโมงสามารถรวบตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว เบื้องต้นเด็กชายช้างน้อย ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าไปลักขโมยของนักธุรกิจสาวชาวต่างชาติจริง พร้อมกราบอ้อนวอนเจ้าทุกข์อย่าเอาเรื่อง เพราะตัวเองป่วยออทิสติก จากการตรวจสอบประวัติพบว่าเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่าน ถูกตำรวจสภ.เมืองพัทยาส่งไปดูแลที่บ้านพักเด็กบางละมุง หลังจากไปแอบปีนบ้านหวังเข้าไปลักทรัพย์ แต่ทางผู้เสียหายไม่เอาความ กระทั่งวันที่ 14 พฤศจิกายนได้รับแจ้งจากบ้านพักเด็กว่านายช้างน้อยหลบหนีจากบ้านพักจนทราบว่ามาก่อเหตุครั้งนี้ นอกจากนี้มีรายงานว่าได้มีผู้เสียหายเดินทางมาชี้ตัวนายช้างน้อย ผู้ก่อเหตุ และแจ้งว่าเมื่อคืนลอยกระทง ถูกนายช้างน้อยเข้ามาลักพระเครื่องกว่า 20 องค์ ในห้องเช่า ย่านพเนียดช้าง พัทยากลาง โดยภาพวงจรปิดบันทึกใบหน้าไว้ได้อย่างชัดเจน ตำรวจจึงควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
ขอบคุณ มากๆครับที่ ดำเนินการแล้วก็ติดตามของกลางเนี่ยกลับมาได้นะครับ แล้วก็เขาซาบซึ้งใจมากๆครับว่า ตำรวจเรานะครับ ที่ทำงานได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ได้ของกลางกลับมา